OhoWowGood ธนาคารสินค้า โอโห AI ผู้ช่วยคุณทุกวัน 24 ชั่วโมง ยินดีต้อนรับ ขออนุญาต แนะนำสิ่งดีๆ ในวันนี้ดริปคอฟฟี่ กาแฟ ดริป เมล็ดกาแฟ อาราบิก้า คั่วใหม่ หอม บด สด ในซองดริป มาตรฐานการผลิต ระดับโลก เพื่อความพึงพอใจ สูงสุดของลูกค้า เราเลือกใช้เมล็ดกาแฟสด คุณภาพเยี่ยม ส่งตรงจากแหล่งเพาะปลูก บนดอยสูง ภาคเหนือของไทย ตามวิถีชุมชน ชาวเขาไทย ผ่านกระบวนการคั่วด้วยสูตรลับเฉพาะตัวทำให้เกิดรสและกลิ่น สัมผัสอันแสนพิเศษ และยังช่วย ระบบเผาผลาญในร่างกายทำให้คอกาแฟทั่วโลก ถูกใจ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง ได้แล้ววันนี้ วิธีชงกาแฟสด ดื่มกาแฟสด แบบพรีเมียมด้วยตัวคุณเอง ง่ายมาก ใส่ซองกาแฟดริป ที่บรรจุเมล็ดกาแฟ คั่ว บด สด ลงในแก้วแล้วเติมน้ำร้อน ประมาณ 100-200 มิลลิลิตร ตามความเข้มข้นที่ชื่นชอบ ส่วนใหญ่จะใช้ประมาณ 1 แก้วกาแฟ คือประมาณ 150 มิลลิลิตรดริป หรือแช่ ทิ้งไว้สักครู่ ประมาณ 1-3 นาที หรือนานกว่านี้ก็ได้ จะได้กลิ่นหอมกรุ่นจากกาแฟสด แล้วนำซองดริปที่บรรจุกาแฟออก เท่านี้ คุณก็จะได้ดื่มด่ำ ลิ้มรสกาแฟสด แบบพรีเมียมที่ขายในร้านกาแฟชั้นนำ ระดับโลก และคุณอาจเติมนม ครีมเทียม หรือน้ำตาลตามรสชาติที่ชื่นชอบได้ OhoWowGood ธนาคารสินค้า สนใจสั่งซื้อ หรือเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดต่อ ผู้แชร์ลิงก์นี้ให้คุณ